บ่ายๆแบบนี้พาคุณผู้ชมไปจิบกาแฟอร่อยๆกันก่อนค่ะ กับงาน ICONCRAFT Coffee Fest ที่ชั้น สี่ และ ห้า ของไอคอนสยามนะคะ งานนี้เนี่ยน่าสนใจมาก ๆ เพราะจะเป็นการรวมร้านคาเฟ่สุดฮิต บาริสต้าดัง ๆ แล้วยังมีเทคนิคชงกาแฟต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้ไปเรียนรู้กันอีกด้วยนะคะ แหมก่อนสนใจร้านกาแฟที่เป็นเหมือนสไตล์ห้องทดลองก็ดี หรือเป็นแบบมินิมอลสีขาวๆก็สวยค่ะ ไปดูเลยค่ะ
ไอคอนคราฟต์พื้นที่แห่งงานฝีมือสุดสร้างสรรค์ของคนไทย ชั้น สี่ และชั้น ห้า ไอคอนสยาม รวมถึงชั้น สาม สยามดิสคัฟเวอรี่เชิญชวนทุกคนมาลิ้มรสกาแฟจากคาเฟ่ดังสุดฮิต ในงาน ICONCRAFT Coffee Fest เชิดชูกาแฟไทยให้ทุกคนได้ลิ้มลองความอร่อย รวบรวมที่สุดของเมล็ดกาแฟคนไทยจากทั่วประเทศไว้มากที่สุด มาให้เหล่าคอกาแฟได้ลิ้มรสชาติความกลมกล่อม อีกทั้งยังเพื่อส่งเสริมและผลักดันธุรกิจกาแฟไทย ให้ได้มีเวทีในการแสดงความสามารถ ภายในงานพบกับกิจกรรมสุดพิเศษทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ เรียนรู้เทคนิคการชงกาแฟแบบ Slow Bar Slow Life โดยผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พร้อมสนุกไปกับกิจกรรมขนมน้ำตาล และเพลิดเพลินไปกับขนมเบเกอรี่โฮมเมดแสนอร่อยสำหรับสายหวานยังมีช็อกโกแลต ชาและน้ำผึ้งอีกมากมายให้เลือกช็อปกันตลอดเดือนพฤศจิกายน นอกจากนี้ ICONCRAFT ยังยกทัพค้นเอาเมล็ดกาแฟสุดพิเศษ ที่เป็นเมล็ดกาแฟไทยสุดเด็ดของสุดยอดแบรนด์ดังจากทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทย มารวมกันไว้กว่า เจ็ดสิบ แบรนด์ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นยังรวบรวมที่สุดของคาเฟ่ชื่อดังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ได้ลิ้มลองรสชาติความอร่อยของกาแฟคราฟต์สัญชาติไทยตลอดเดือนพฤศจิกายน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ไอคอนสยามโทร หนึ่งสามสามแปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอคอนสยาม ดอท คอม ค่ะ